รวมทุกฟีเจอร์เจ๋งใน iOS สิบสี่ นะครับ มีอะไรบ้างเด็ดๆ เดี๋ยววันนี้ตี๋โอมาเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยครับ เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ iOS สิบสี่ หรือ iPhone โอ เอส สิบสี่ นะครับผม หลายคนก็ชอบชื่อ iOS มากกว่านะ เพราะว่ามันเรียกสั้นกว่าแล้วก็ชินมาชินปากมานะครับ แต่ว่ามีฟีเจอร์เจ๋งๆ เพิ่มเข้ามาอยู่เยอะมากๆเลยนะครับ วันนี้ตี๋โอสรุปมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่ไปฟังกันคอมเมนต์เล่าให้ตี๋โอฟังนิดนึงนะครับว่าฟังแล้วเนี่ยชอบฟีเจอร์ไหนมากที่สุดนะครับผม เพราะฉะนั้นต้องฟังให้ครบไว้เพราะฉะนั้นต้องฟังให้ครบก่อนนะครับผมและมาคอมเมนต์ให้ตี๋โอฟังนิดนึงครับว่าชอบอันไหนที่สุดนะครับ และเรื่องสำคัญของเรานะครับผมอย่าลืมกด subscribe channel อาตี๋รีวิวไว้ด้วยละกันนะครับผมไปถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยครับ ซึ่งฟีเจอร์แรกนะครับผมก็เปิดตัวออกมาแบบน่าสนใจมากๆ ก็คือ Home Screen แบบใหม่นะครับ ไม่มีมาตั้งแต่ iPhone สาม นะครับผมได้รับการอัปเกรดหน้าตาแบบใหม่หมดเลยนะครับ และการเลือกแอปต่างๆ ก็จะเลือกแบบว่าเราสามารถจัดหมวดอะไรต่างๆ ได้นะครับ แต่ในแต่ละหมวดของแอปนะครับเขาเรียกว่า App Gallery นะครับผมทั้งนี้นะครับผมยังมีฟีเจอร์เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งฟีเจอร์นั่นก็คือ widget นะครับ ตรงนี้เนี่ยสาวก Android น่าจะแบบแซวว่ามีมาตั้งนานแล้วนะครับผมทำไมในฝั่งของ Apple เพิ่งมีแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยของ Apple เขาบอกว่าของเขายืดหยุ่นนะครับผมก็สามารถปรับนั่นปรับนี่ได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมในครั้งนี้เนี่ยตี๋โอมองว่าจะเป็นการเปิดศักราชใหม่ของหน้าตา ไอคอนของ iPhone นะครับผมซึ่งมันให้ความรู้สึกแบบต่างจากจากเดิมโดยสิ้นเชิงนะครับผมเมื่อก่อนหน้าตามันจะเหมือนเหมือนกันหมดนะหลังจากนี้นะครับจะแตกต่างกันไปแล้วนะครับผมหน้าตา home screen เนี่ยจะมี widget ผสมผสานนั่นแอปต่างๆ ก็จะมี widget เป็นของตัวเองเพื่อทำให้เราสามารถดูข้อมูลอะไรต่างๆ ได้แบบง่ายดายมากขึ้นนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่เป็นเรื่องน่าสนใจใน iOS ก็แล้วกันนะครับ ถึงแม้ว่า Android จะมีมานานแล้วนะครับอ่ะ อันนี้ก็คือฟีเจอร์แรก ๆ ที่ทำการเปิดตัวนะครับ ฟีเจอร์อีกหนึ่งอย่างนะครับที่ Apple พัฒนามาใน iOS นะครับ นั่นก็คือนะครับ Picture in Picture ใน iPhone ฟังดีๆนะครับ ไม่ใช่ใช้ สอง แอปนะครับผมแต่ Picture in in Picture ก็คือเวลาเราดูหนังอยู่นะครับ เราสามารถปัดแอปออกมานะครับ เพื่อดูหนังต่อไปแล้วก็เล่นแอปต่างๆ ได้เหมือนเดิมนะครับผม โดยที่หน้าวิดีโอของเราเนี่ยที่เราดูอยู่หนังของเราที่ดูอยู่นะครับผมมันก็จะแบบว่ามีลอยลอยอยู่ข้างข้างหน้าจอนะครับผม ตรงไอตัวภาพหนังตรงนี้นะครับ เราสามารถย่อขยายมันได้ด้วยนะครับผม ถือว่าเป็นเป็นการเพิ่มความสะดวกสบายที่จริง ๆ แล้ว iPad มีนานแล้ว แต่ว่าใน iPhone เพิ่งจะนำเข้ามานะครับ ในเรื่องต่อไปนะครับ Siri ก็ได้รับการอัปเกรดเข้ามาใหม่ด้วยนะครับผม ปกติแล้วเราจะต้องกดค้างนะครับ แต่ว่าอันนี้แค่เราพูดกับตัว iPhone นะครับผมก็จะเป็นการเรียก Siri เพิ่มขึ้นมาเลยนะครับ Siri ก็จะแบบว่าโผล่ขึ้นมาตรงหน้าจอเลย แล้วก็ทำงานต่างๆของเราได้อย่างไหลลื่นมากขึ้นนะครับ รวมไปถึงเขาฉลาดขึ้น ตอบข้อมูลของเราได้อย่างชาญฉลาดมากขึ้นนะครับ และตรงนี้นะครับสามารถส่งข้อความเสียงได้นะเราฝากให้ Siri ส่งข้อความเสียงไปหาเพื่อนเราได้ทาง Message ได้นะครับ รวมไปถึงมีแอปแปลภาษาใหม่เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ติดเครื่องมาเลยไม่ต้องโหลด Google แปลภาษาแล้วนะครับผมหลังจากนี้อ่านอกจากนี้นะครับ Apple ได้ทำการอัปเกรดแอปอีก สอง แอปนะคือ Message นะครับผมกับแอปของ Map นะครับ Message เนี่ยเราสามารถคุยกันเป็นกลุ่มได้สร้างกลุ่มได้แล้วก็คุยกันไปมานะครับเขาจัดหมวดหมู่ในกลุ่มแชทนั้นให้มันน่าคุยมากขึ้น contact คุยกันอะไรเงี้ยมันก็ทำได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นนะครับผมรวมไปถึงในเรื่องของ Map นะครับก็ได้รับการอัปเกรดให้ค้นหาสถานที่อะไรต่างๆเนี่ยง่ายขึ้นนะครับผมเยอะมากขึ้นรวมไปถึงการไปยังสถานที่ต่างๆได้แบบคำนวณได้อย่างละเอียดมากขึ้นนะครับผมและอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับที่ตี๋โอรู้สึกว่าเจ๋งมากๆเลยก็คือหลังจากนี้นะครับเราสามารถใช้ iPhone นะครับเป็น กุญแจรถได้แล้วนะเพราะว่าเปิดตัวมาพร้อมกับฟีเจอร์หนึ่งที่ชื่อว่า Car Key นะครับผม Car Key เนี่ยจะเป็นฟีเจอร์หนึ่งในรถที่มีระบบปฏิบัติการ Car Key เอาอย่างนี้ละกันนะครับผมซึ่งมันทำสามารถทำอะไรได้มันสามารถปลดล็อกรถได้ด้วยมือถือของเรานะครับด้วย iPhone ของเรานะเอามือถือไปวางไว้ข้างๆรถปุ๊บปลดล็อกให้เลยนะครับผมรวมไปถึงเราเอาวางไว้ตรงคอนโซลของรถเนี่ยแล้วก็กดสตาร์ทรถนะครับรถก็สตาร์ทให้เลยไม่ต้องใช้กุญแจรถเลยนะครับโอ้โหอันนี้เจ๋งมากคำถามก็เกิดขึ้นว่าเอ๊ะถ้ามือถือเราเนี่ยมันใช้เครื่องเดียวอะแล้วสมมุติเราจะให้แฟนเราขับรถให้เงี้ยมันสามารถนะครับที่จะส่งต่อนะครับ car car key ตรงนี้ไปให้คนอื่นมาสามารถขับรถเราได้ด้วยเราอินไว้เขามาได้นะครับโอ้โหนี่ก็เป็นถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องเจ๋งนะครับแต่ตรงนี้รถนะครับจะต้องรองรับ CarPlay แล้วก็ Car Key ด้วยนะครับผมเพราะว่ามันต้องมีเซ็นเซอร์ที่เรียกว่า เอ็น เอฟ ซี ผสมอยู่ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการเปิดตัว iOS ที่น่าตื่นเต้นนะครับผมครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะครับเพราะว่าข้อมูลรั่วอยู่น้อยมากๆแล้วก็ฟีเจอร์ที่ได้มาค่อนข้างเยอะแล้วก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็งานนี้นะครับถือว่าเป็นการเปิดตัว iOS เฉยๆนะครับผมแต่ว่าถ้าเปิดให้อัปเดตนะครับผมจะเปิดให้ทุกๆคนเนี่ยอัปเดตเป็น iOS สิบสี่ ได้ก็ตอนปลายปีเลยนะครับผมถ้า ในช่วงประมาณกันยาหรือตุลานะครับปกติจะให้เปิดให้อัปเดตในช่วงกันยาของทุกปีนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าปีนี้จะเปิดให้อัปเดตใน ช่วงเวลาเดิมหรือเปล่า เพราะว่าติดโควิดอยู่นะครับผม วันนี้นี่ถือว่าเป็นการสรุปฟีเจอร์ iOS สิบสี่ หรือ iPhone โอ เอส สิบสี่ ทั้งหมดเลยนะครับ มาให้เพื่อนๆฟังนะครับผมอย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปบอกเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยนะครับ เขาจะได้มาอัปเดตเหมือนกัน แล้วก็รู้ว่าฟีเจอร์ที่กำลังจะมาอยู่ใน iPhone นะครับผมมันคือฟีเจอร์อะไรบ้าง แชร์ไปบอกคนอื่นด้วยแล้วกันนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับฝากคอมเมนต์เล่าที่โอฟังนิดนึงกันแล้วกันนะครับว่าชอบฟีเจอร์ไหนมากที่สุดนะครับผมแล้วก็ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกด subscribe channel ตี๋รีวิวไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้มาเจอกันบ่อยๆแบบนี้นะครับแล้วใกล้แสน sub เต็มทีแล้วครับภารกิจใกล้ลุล่วงแล้วสำหรับวันนี้ครับตี๋โอต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ